ทีนี้มาดูข่าวที่น่ายินดีนะครับคุณต๊อบอัยยวัฒน์ ศรีวัฒนประภานะ เจ้าของประธานสโมสรเลสเตอร์ซิตี้
อืม
นะครับทายาทคิงเพาเวอร์ก็
ครับ
คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานเนี่ยสุดโรแมนติกเลยนะฮะแฟนสาวของคุณต๊อบก็คือคุณออยนันทิสาตันยงเวทนะครับก็เมื่อวานนี้นะครับคุณต๊อบปิดสนาม King Power Stadium เลยนะ
ค่ะ
สนามเหย้าของเลสเตอร์เนี่ยครับภายในสนามเลยนะครับจัดเซอร์ไพรส์คุกเข่าขอแฟนสาวแต่งงานนะครับดูใจกันมา สี่ห้า ปีละนะครับแล้วก็คุณออยก็ say yes นะแล้วก็พร้อมแหวนเพชรเม็ดโตที่นิ้วนางข้างซ้ายนะก็ทั้งคู่ก็ประกาศผ่าน Instagram ในช่วงบ่ายที่ผ่านมานะครับนี่ Marry Me นะข้างหลัง
เออเอาตรงสแตนใช่ไหมแต่ว่าแต่ว่าเป็นเป็นส่องไฟไป
นี่ ตรง stand เลย เป็น ใช่ใช่เป็นสองไฟนะ
ไม่ใช่คุณต๊อบทำไม่ได้นะคะขอแต่งงานในสนามกลางสนามใน backdrop แบบนี้
หรือว่าเขาเปลี่ยนเก้าอี้เป็น Marry Me เลย
อ๋ออันนั้นก็
สามารถเปลี่ยนได้นะแล้วก็ค่อยเปลี่ยนกลับ
อ่ะจริงๆหนูว่าก็เปลี่ยนได้แหละแต่ว่าแต่น่าจะเป็นไฟมากกว่าโอ้โหแล้วพี่พี่กุยเห็นอย่าให้ย้อนกลับไปภาพเมื่อสักครู่นี้ค่ะ
น่าแต่คงจะเป็นฉายเข้าไปมากกว่านะ อ่า ทำไมครับ อ่าภาพเมื่อสักครู่ทำไมเกิดอะไรขึ้นไหนไหนทีมงานย้อนกลับไปให้น้องพิชชี่โอ้โห
โอ้โหใหญ่กว่านิ้วหัวแม่โป้งอีกค่ะ
ผู้หญิง สุภาพสตรีเห็นแล้วระยิบระยับ
ผม
หนูขอเก็บแหวนหนูก่อนนะแป๊บนึง
นะ
ผมเชื่อว่าหลายคนอิจฉานะ
อ่า
ค่ะ
คุณออยนันทิสาเนี่ยเธอเป็นทายาทผู้ผลิตแล้วก็จำหน่ายชุดนักเรียนตาท็อปสัน
เออ
ค่ะ
ครับ
นะครับแล้วก็ยังเคยทำงานคลุกคลีอยู่ในวงการแฟชั่นนะครับแล้วก็ในช่วงเวลาที่คบหากันเนี่ยคุณออยก็เป็นผู้หญิงที่อยู่เคียงข้างคุณต๊อบในทุกๆช่วงเวลาเลยนะ
ครับ
นะครับเอ่ออย่างในช่วงเวลาที่สูญเสียคุณพ่อคุณคุณวิชัย
อืม
หรือว่าในช่วงเวลาดีๆนะครับที่ทีมเลสเตอร์สามารถคว้าแชมป์รายการต่างๆได้ก็เรียกว่าเป็น เป็น คู่ที่พร้อมที่จะมาเป็นคู่ชีวิตร่วมทุกข์ร่วมสุขกับคุณต๊อบเลยนะครับส่วนคุณต๊อบเนี่ยก็เป็นบุตรของคุณวิชัยศรีวัฒนประภากับคุณเอมออนศรีวัฒนประภานะครับก็
อืม
พี่น้องสี่คนนะครับคุณต๊อบก็เป็น บุตรคนเล็กนะฮะจบปริญญาตรีวิทยาลัยนานาชาติมหาวิทยาลัยกรุงเทพนะครับสาขาผู้ประกอบการบริหารธุรกิจและปริญญาดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์และคณะบริหารธุรกิจที่มหาวิทยาลัยเดอมงฟอร์ตประเทศอังกฤษนะครับก็ปัจจุบันคุณต๊อบก็นี่ครับแหมพาคุกเข่า
โรแมนติกนะพี่
ขอแต่งงานนะ
มันหวานจังเลยเนี่ย
อืม
และฉากข้างหลังเป็นสนามฟุตบอลน่ะ อื้อ
ค่ะ
ใช่ใช่ใช่
หือ
ก็ สมกันที่เป็นคุณต๊อบอยู่แล้วล่ะใช่ไหมว่า
ใช่
เจ้าของสโมสรนี่เขาได้รับการโหวตครั้งหนึ่งก็เคยได้รับการโหวตว่าเป็นเจ้าของสโมสรฟุตบอลที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีกนะยังจำกันได้ใช่ไหม
อ่าอ่าใช่ใช่
ข่าวเนี่ยแล้วก็
ใช่
คนคนเลสเตอร์นี่โอ้โหก็
ชื่นชอบมาก
แหม
คือเขาไม่ได้แค่เข้าไปพัฒนาสโมสรเลสเตอร์ให้กลับมาฟอร์มดีแต่เขาช่วยพัฒนาสิ่งแวดล้อม
คือรักแล้วก็ ทั้งหมด
อืม
สังคมทุกอย่างแล้วก็ทำแล้วแล้วการที่พาเลสเตอร์จากทีมที่อยู่เดอะแชมเปี้ยนชิพก้าวขึ้นมาอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษแล้วใครจะไปคิดว่าวันหนึ่งคว้าแชมป์ได้แล้วก็
เขา อืม ใช่ ใช่ใช่
พัฒนาสนามซ้อมทำทุกอย่างอะไรแบบนี้แม้ว่าฤดูกาลที่แล้วจะฟอร์มไม่ดีตกชั้นไปแต่ว่าณตอนนี้เมื่อคืนก็มีแข่งนะแล้วก็ชนะด้วย
ใช่ใช่ อืม ก็เป็นเต็งหนึ่งที่ไม่ใช่แค่เลื่อนชั้นนะเป็นเต็งหนึ่งที่เป็นแชมป์แชมเปี้ยนชิพด้วย
ใช่นะครับ
คือตั้งแต่การเรียกว่าการทำงานของคุณพ่อแล้วอ่ะคุณวิชัยอ่ะ
อืม
ก็เป็นที่รักของชาวเมืองนะครับ
อ่าเมื่อคืนนี้นักเตะเลสเตอร์ก็จัดของขวัญให้กับเจ้านายเลยด้วยการเอาชนะซันเดอร์แลนด์ไปหนึ่งประตูต่อศูนย์
ค่ะ
ใช่ใช่
อ่าเป็นจ่าฝูงแชมเปี้ยนชิพต่อ
เออ
นำต่อไปแล้วก็อื้อหือ
เออนะ
คือ ไม่น่าจะ <laughs> ไม่น่าจะพลาดกันเลื่อนชั้นนะ ก็ต้องบอกแบบนี้เส้นทางอีกยาวไกลแหละก็เอาใจช่วยนะครับ
ครับ
อยากให้เลสเตอร์กลับขึ้นมา
แต่ว่าเป็นจ่าฝูงนี่นำอิปสวิชอันดับที่สองอยู่แปดคะแนน
เร็วๆอืม แปดเลยนะ
อ่าแต่แต่เอฟเตะน้อยกว่าไง
เออ
อ่า
เอาแต่อิปสวิชเตะน้อยกว่าอยู่สองนัด
เออ ใช่
อืม
อืมอืม
ใช่นะฮะ
ไม่เป็นไรต้องดูอันดับสามนำอันดับสามเท่าไหร่ใช่ไหมก็อันดับหนึ่งอันดับสองเขาเลื่อนชั้นอัตโนมัติเอาละ
ค่ะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา สิบสองนาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา